สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ โอ้ โอ้ดูบริการเยอะ โอ้อยากออกกล้องเอาออกกล้องก่อนออกกล้องก่อน เจอ ดูโบโบ เดี๋ยวพูดก่อนดู ขัดไว้ วันนี้ก็ มาอยู่ที่แปลงหญ้านะคะตอนเช้า ยังไม่ได้ทำความสะอาด ที่อยู่ให้กับพ่อพลายกับแม่ใหญ่เลยนะคะเพราะว่าต้องมาที่แปลงหญ้าแต่เช้า วันนี้ก็จะมาปลูกหญ้าค่ะ ปลูกหญ้าวันนี้คือต้อง เนี่ยค่ะต้องตัดแบบนี้นะคะเป็นท่อน ตัดเป็นท่อนไว้แบบนี้นะคะ แต่ก่อนเราก็ปลูกหญ้าแบบนี้ค่ะ มาดูรถนะคะรถของเราวันนี้ เป็นรถแบบโบราณค่ะ นี่ค่ะรถค่ะรถโบราณนะคะ
สวัสดีครับผม
รถโบราณก็จะไถแบบนี้นะคะแม่ๆนี่ อ้าว บุญหลง หรือใครฮิโร่โอ้ยเนาะ จะลงหลุมแล้วนั่น <laughs> อย่าเพิ่งลง <laughs> นี่ค่ะจะขุดเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้นะคะแม่ๆ แปลงนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมนะคะยังไม่ได้ซ่อมแซมนะคะก็มี ที่ซ่อมเยอะเหมือนกัน ปาดเหงื่อแล้วค่ะแต่เช้าเลยนะคะ ต้องมาทำตั้งแต่เช้านะคะจะได้ไม่ร้อน ก็จะลองพื้นด้วยนี่ค่ะลองพื้น ต้องลองปุ๋ยก้นหลุม หญ้าโตมาก็จะได้สวยนะคะ จะได้แตกกอ บุญหลงจะช่วยบ่าวบุญหลงออกมา การปลูกแบบนี้ถ้าฝนตกก็ปลูกได้นะควาญเรน
ครับ ใส่ผล100%ครับอันนี้
ถ้าฝนตกก็ปลูกได้นะคะแม่ๆปลูกแบบนี้
ครับผมปลายโนนี่คือถ้าฝนแรงๆก็คือ ไม่เกิดครับผมว่าดินจะแน่นนะครับผม
ดินจะแน่นนะคะถ้าฝนตกหนัก แต่ถ้าปลูกแบบนี้ถ้าฝนตกก็ปลูกได้
ว่าโหนเขาจะขึ้นข้างบนนะครับผม ไม่ฝังดินนะครับผมโหนเขาจะ อยู่บนพื้นดินก็สามารถแทงขึ้นมาได้ครับ ปุ๋ยนี่มีสองอย่าง มีทั้งปุ๋ยทองคำกับใหญ่ช่วยด้วย
ปุ๋ย3อย่าง <laughs> ปุ๋ยชีวภาพด้วยปุ๋ยทองคำกับแม่ใหญ่ เพราะว่าการปลูกหญ้าใหม่นี้ไม่ได้ตัดเร็วนะคะแม่ๆน่าจะช่วง ปลายตุลาเนาะควาญเรน
ครับ3 เดือนนั่นแหละครับผม
3 เดือนนะคะถึงได้ตัดนะคะ ไม่เหมือนหญ้าที่ปลูกแล้วเราตัดแล้วเกิดใหม่นี่คือ
เกิดเร็ว
เกิด
สูงเร็ว
คือได้ตัดเร็วค่ะ แต่ก็ต้อง1 เดือนขึ้นเนาะ
ครับเป็นเดือน
เกือบ2 เดือนเนาะ
ครับ
แต่ว่าคือถ้าได้โตแล้วก็คือเขาโตเร็วนะคะไม่เหมือนปลูกใหม่แบบนี้นะคะ กว่าจะแก่ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็จะมาปลูกกันนะคะ นี่ค่ะก็จะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะแม่ๆถ้าแม่ๆท่านใดนะคะที่เคยเลี้ยงไหมนะคะ เวลาปลูกหม่อนต้นหม่อนก็จะปลูกแบบนี้
ต้องเอาอะไรเนาะ
เวลาปลูกต้องเนี่ยค่ะ
เอาตาขึ้นนะครับผม
ต้อง ดูด้วยนะคะต้องให้ตาขึ้นแบบนี้นะคะ
ตาขึ้นนะครับผมไม่ใช่อย่างนี้ครับผมอย่างนี้เกินขึ้นได้เหมือนกันแต่ว่าต้องกว่าจะงอขึ้นมา
ใช่ ถ้าตาค่อมลงนี้เกิดได้นะคะแต่ว่ากว่าจะขึ้นมา
แต่ว่า ใช้เวลานาน อันนี้คือเกิดเลย
แบบนี้คือเกิดเลยนะคะถึงฝนตก
ตก เทลงมาก็เกิดได้ครับผม 100% ครับแบบนี้
นี่เจ้าต้องมานั่งฝั่งนี้นี่ฝั่งนู้นเจ้าเหยียบดินที่จะโกยทับ แบบนี้ถ้าฝนแน่นนะคะถ้าฝนตกแล้วแน่นเขาก็จะเกิด เนี่ยตรงยอดก่อนนะคะ แต่ ถ้าข้างล่างนี้แทงดินออกมาไม่ได้ถ้าแน่นเกินคือยังไงก็มีเกิดนะคะแล้วเขาก็จะแตก หน่อขึ้นมาเอง แต่ใช้เวลาหน่อยนะคะปลูกแบบนี้คือปลูกพื้นที่น้อยได้ แต่ถ้า
น้อยถ้าอยากให้เกิดเยอะก็ใส่เยอะนะครับผม <laughs> แล้วแต่ความพอใจเนาะ ถ้าเยอะก็เกิดหนานะครับผม ถ้าใส่ต้นสองต้นก็ เกิดต้นสองต้นนะครับผมแต่ก็จะแตกกออยู่นะครับผมอันนี้ก็ใส่ไปเลยสี่ต้น สี่ต้นครับ
ถ้าง่ายๆก็คือเวลาเราตัดต้นพันธุ์นะคะต้นหญ้าเราก็จะเรียง ตัดเรียงก็จะง่าย คือไม่สลับนะคะไม่สลับหัวท้าย ตัดเรียงให้ตาไปในแนวเดียวกันก็จะง่ายกับการปลูก ก้มๆนั่งๆเงยๆ เสร็จแล้วค่ะตอนเช้านี้นะคะ ปลูกเช้าเย็นเช้าเย็นก็3 วันก็เสร็จเนาะควาญเรน ตอนเที่ยงเราก็จะแบ่งไปนาได้นะคะ ปลูกหญ้าเสร็จแล้วก็มาตัดหญ้านะคะตัดหญ้าต่อ ตัดหญ้าก็ต้องเอาวัชพืชออกด้วยนะคะ อย่างต้นสาบเสือนี่ต้องถอนนะคะแม่ๆต้องถอนออก
ผมได้แค่รู้ครับเต็มเลย
ถ้าไม่ถอนออกก็จะ ขยายพันธุ์เร็วนะคะ
ว่ามีอะไรนี่ ถอนจากหมด
เพราะว่าขยายพันธุ์ที่ เมล็ดแล้วก็ที่ตอด้วยนะคะตอ ถ้าเราตัด ก็จะขึ้นใหม่
เยอะเยอะ
<laughs> ต้องเอารากออกมาด้วยนะคะ ต้องดูแลแปลงหญ้าด้วยนะคะตัดแล้วก็ต้องเอาวัชพืชออกด้วย หญ้าก็จะ สมบูรณ์นะคะจะหนาไม่บางเวลาเราตัดก็จะง่ายนะคะกับการตัด หญ้าก็ยังไม่แก่มากนะคะ แต่ว่าก็กินได้ค่ะ เพราะว่าเป็นตอเก่า หญ้าตอเก่าจะกินได้อยู่นะคะ ก็มี ใบแห้งนะคะ ใบแห้งแล้ว <laughs> โอ้ นึกว่าเห็นเห็ด <laughs> ฮะ ถ้าเห็นเห็ดนี่อร่อยเลย กับข้าวเช้าเนาะ
จะจับ
เห็ดถ้าไปหาก็ยังพอได้นะคะ แต่ว่าเรา ไม่มีเวลาไปนะคะ ต้องมาปลูกหญ้านะคะ ถ้าไปสายก็ เหมือนไปเที่ยวป่า ใช่ไหมควาญเรน ถ้าไปสายก็เหมือนไปเดินเที่ยวป่าเนาะ ไปหาเห็ดต้องไปแต่เช้า วันนี้ก็เสร็จไป ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ การปลูกหญ้า ก็น่าจะไม่เกิน3 วันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ1 ไลค์1กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม